สวัสดีครับ อยู่กับถั่วฟิตาชิโอครับ เปิดร้านเลย ก็คือผมไม่เล่นมาหน่อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามมันด้วยนะครับ
Thanks. Good day. Thank you.
Thank you. Good day. Hi there.
Hi there. Thank you.
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
Hi there. See you later. Good day.
คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปเติมของกัน คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามมันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามมันด้วยนะ